ตอนนี้บาโบอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้านะฮะช่องนนทรีนะจะมองเห็นตึกนะฮะท่านผู้ชมครับตึกทุกสายนะฮะ ถามว่านักท่องเที่ยวหรือว่าประชาชนเพิ่นที่อาศัยอยู่ตึกสูงๆเนี่ยเพิ่นสิบ่หวาดผวาเลยบ่เนี่ยฮะเมื่อคืนนี้เพิ่นมีการเปิดให้นะฮะ อ่านอนนะฮะนอนหรือว่าพักนะฮะตั้งแคมป์อยู่ในสวนสาธารณะห้าแห่งของกรุงเทพเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเนี่ยสบายดีพี่น้องครับผมบาวโบโซลาเสียแค่ล่าพี่น้องครับตอนนี้อยู่ที่ย่านความเจริญอีกหนึ่งจุดของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เหตุการณ์นะฮะเหตุการณ์ของแผ่นดินไหวนะฮะที่จบลงไปเมื่อวานเนาะพี่น้องเนาะอาจจะบ่จบลงนะยังมีอาฟเตอร์ช็อคอยู่แต่ว่าบ่รุนแรงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะวันนี้วันที่วันที่สิบเก้าพี่น้องเอ้ยนะวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องครับจะสังเกตเห็นได้ว่ากรุงเทพมหานครเนาะพี่น้องเนาะเป็น อ่าเมืองเจริญนะฮะจะมีตึกสูงใหญ่ท่านผู้ชมครับตึกสูงใหญ่ที่เมื่อวานมีเหตุการณ์ที่บอกกันว่าแผ่นดินไหวเนาะพี่น้องเนาะ แผ่นดินไหวที่มีเหตุการณ์ตึกที่ มีการ เขย่าหรือว่ามีการสั่นนะฮะ วันนี้บ่าวโบจะพาท่านผู้ชมมารับชมอีกหนึ่ง หนึ่งสถานที่นะฮะ นั่นก็คือนี่เลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ตึก King Power มหานครนะฮะ นี่เลยท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าเป็นตึกที่ มีความสูงอันดับต้นๆของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหนะฮะจากภาพเหตุการณ์นี้ฮะตึกนี้นะฮะจะมี การสั่นสั่นนะฮะช่วงที่ มีแผ่นดินไหวเมื่อวานนี้ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ๋ยนะฮะตึกที่มีความสูงสามร้อยสิบสี่เมตรพี่น้องครับ ว้าว ยังเด่นเป็นสง่านะฮะ เห็นได้ว่านะฮะมื้อนี้นะฮะประชาชนหรือว่าผู้คนคนไทยนะตลอดถึงผู้ใช้แรงงานยัง ใช้ชีวิตปกติเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เมื่อวานนี้แตกตื่นนะฮะหนีตายกันว่าจะเป็นอยู่ในห้างนะฮะมื้อนี้รถไฟฟ้าเปิดใช้บริการปกติแล้วเนาะพี่น้องเนาะทุกสายนะฮะ ถามว่านักท่องเที่ยวหรือว่าประชาชนเพิ่นที่อาศัยอยู่ตึกสูงๆเนี่ยเพิ่นสิบ่หวาดผวาเลยบ่เนี่ยฮะเมื่อคืนนี้เพิ่นมีการเปิดให้นะฮะ นอนนะฮะนอนหรือว่าพักนะฮะตั้งแคมป์อยู่ในสวนสาธารณะห้าแห่งของกรุงเทพเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ มื้อนี้บาวโบเองก็ที่ว่าจะมา ถ่ายภาพเหตุการณ์ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้รับชมนะฮะบาวโบเองว่านี่อยู่ที่สุพรรณบุรีเนาะพี่น้องเนาะก็รับรู้ได้ถึงแรงสั่นไหวของเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะฮะของเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยโอ้โห ประเทศไทยนะฮะเดี๋ยวบาวโบจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งอีกหนึ่งสถานที่นะฮะที่อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะนี่เลยครับ ตอนนี้บาโบอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้านะฮะช่องนนทรีนะจะมองเห็นตึกนะฮะท่านผู้ชมครับตึกที่มีความสูงราวฟ้า บอกได้เลยว่าท่านผู้ชมครับ ความตื่นเต้นนะฮะเมื่อวานนี้นะฮะความลุ้นระทึกนะฮะของแผ่นดินไหว นะฮะ ที่มีความลึกนะฮะเกือบสิบกิโลเมตรนะฮะที่มีศูนย์กลางจากประเทศเมียนมานะฮะตามรายงานข่าวเนาะจากบาวบได้เบิ่งข่าวเนี่ยเพิ่นว่าประมาณ สิบสามนาฬิกาสามนาทีของวันที่สิบแปดนะฮะ มีการส่งผลสะท้อนถึงประเทศไทยนะท่านผู้ชมครับสุดยอดเลยนะฮะการ ที่ประเทศไทยเพิ่นมีมาตรการนะฮะเมื่อเหตุเมื่อมีเหตุการณ์นะฮะที่เกิดขึ้นนะฮะมีหน่วยงานที่เพิ่นเข้ามา ดูแลนะฮะแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนะฮะนักท่องเที่ยวและคนไทยที่อาศัยอยู่ตึกสูงๆเนาะพี่น้องเนาะนี่โอ้โห หลังจากที่เหตุการณ์ คลี่คลายนะฮะวันนี้บาโบเองก็ที่ว่ามาถ่ายภาพบรรยากาศจุดที่มี ตึกนะฮะตึกสูงนะฮะย่านสาทรนราธิวาสนะฮะ รถไฟก็เปิดให้การปกติเนาะพี่น้องเนาะ แต่วันนี้บาโบเองจะพาท่านผู้ชมมาเบิง ตึกที่มีความสูงอันดับต้นๆของเมืองไทยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะตึก King Power มหานครพี่น้องเอ๋ยนะฮะ มุมนี้บอกเลยว่าสวยงามและก็ตื่นเต้นและก็อลังการแต่เหตุการณ์สั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวนะฮะบ่สามารถเฮ็ดอีหยังตึกย่านนี้ได้เลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ มาเบิ่งฝั่งนี้พี่น้องมาเบิ่งฝั่งนี้นี่คือตึก King Power มหานครครับพี่น้องครับ ซึ่งตั้งอยู่นะฮะบนพื้นที่จำนวนเก้าไร่นะฮะบนถนนนราธิวาสราชนครินทร์มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ตารางเมตรออกแบบภายใต้แนวคิดอาคาร เหมือนถูกโอบล้อมด้วยริบบิ้นพี่น้องเอ๋ยนะสามมิตินะฮะพิกเซลนะฮะด้วยความสูง สามร้อยสิบสี่จุดสอง เมตรพี่น้องครับจากพื้นดินเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดสิบแปดชั้นนะฮะ ป้าพี่น้องเอ๋ยนะฮะ สูงกว่าตึกใบยกอีกพี่น้องเอ๋ยนะที่มีความสูงสามร้อยสี่เมตร ท่านผู้ชมเคยสงสัยคือจังบาวบุบอกพี่น้องครับตึกสูงขนาดนี้นะฮะแผ่นดินไหวเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเหตุให้หลายพื้นที่ของกรุงเทพแล้วก็ตึกสูงใหญ่ สั่นไหวนะฮะมื้อนี้ก็ถือว่าตึก King ตึก King Power มหานครที่มีความสูงยังเด่นเป็นสง่าเนี่ยด้านบนจะมี จุดชมวิวที่มีความสูงที่สุดในประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เพิ่นอาจจะมาเปิดใส่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นจะเปิด ให้ผู้คนได้ขึ้นนะฮะ โอ้ยเนี่ยบาวเคยสงสัยและบาวก็เคยคิดนะฮะอันดับแรกเลยนะโอ้โหเพราะว่ามีตึกที่ถล่มนะตึกที่เพิ่นสร้างใหม่อยู่ที่ย่านจตุจักรเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ถล่มนะฮะซึ่งความสูงอาจจะบ่สูงซ้ำกับตึก King Power มหานครแต่บาวก็สงสัยว่าอุ้ยถ้าแผ่นดินไหวขนาดนี้แล้วตึก King Power จะอยู่ได้บ่นะฮะมื้อนี้มาเบิ่งนะฮะมา พิสูจน์ให้เห็นกับตาว่า ขนาดแผ่นดินไหวเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่เฮ็ดอีหยังให้ตึก สั่นสะเทือนเนี่ยหรือว่าพังทลายเนาะพี่น้องโดยความที่คนไทยเพิ่นก็ มีการ safety และการออกแบบเบื้องต้นนะฮะนี่มื้อนี้ก็จะมาเห็นอีกครั้งหนึงเนี่ย ก็บอกกันเลยว่าจะมาพิสูจน์นะพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยเพราะว่าอาจจะมีคนทางบ้านบาโวที่เคยได้เบิ่งคลิปบาโวเนี่ยบาโวเนี่ยครับบาโวซอยนะซอยไปถ่ายคลิปวิดีโอให้เบิ่งแนวสัญญาณอยู่ที่ตึก King King Power มหานครเนี่ยเพราะว่าเพิ่นก็สงสัยแล้วก็รู้สึกว่าตึกนี้มีความสูงนะฮะแล้วก็ตึกนี้เพิ่นจะมีเหตุการณ์อีหยังที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ่นะฮะเกิดความเสียหายบ่เนี่ย จากคลิปที่บาโวได้เบิ่งนะฮะตึก King Power มหานครก็ถือได้ว่าเป็นตึกที่ได้รับแรงสั่นสะเทือนนะฮะได้เบิ่งคลิปเนาะคลิปที่มี ผู้คนนะฮะผู้คนที่เพิ่นได้อัดคลิปวิดีโอไว้ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกานะครับของหมู่บ้านนี่วันที่ยี่สิบแปดเนาะสามนาทีนะฮะตึกนี้ที่คนไทยเพิ่นว่าตึกมหานคร
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง และรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพู ปิดให้บริการชั่วคราว ขออภัยในความไม่สะ
ท่านผู้ชมครับจากการติดตามข่าวเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอัปเดตนะฮะ ตึกที่ถล่มลงมาเนาะพี่น้องเนาะจากเหตุการณ์แผ่นดินไหววันที่ยี่สิบแปดมีนาคมวันที่หกแปดเนาะพี่น้องเวลาเที่ยงคืนสามสิบเพิ่นมีการอัปเดตเนี่ยทาง สื่อชื่อดังเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่ามีผู้เสียชีวิตหกคนนะครับผู้บาดเจ็บยี่สิบสองคนแล้วก็ผู้สูญหายหนึ่งร้อยหนึ่งคนเนาะพี่น้องเนาะเป็นการอัปเดต ยอดผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บและสูญหายจากแผ่นดินไหวนะฮะ นี่คือเป็นข้อมูลจากศูนย์ดังของเมืองไทยเนาะพี่น้องบาวได้เบิ่งข่าวและติดตามข่าวนี่ฮะแต่วันนี้บาวเองก็ที่ว่าได้มีการมาอัปเดตนะอัปเดตด้วยความที่ตัวเองสงสัยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตัวเองก็มักเที่ยวนะฮะกรุงเทพมหานครแล้วก็ชื่นชมนะฮะตึกสูงใหญ่นะฮะตึกสูงใหญ่ระฟ้านะฮะแล้วก็อีกนี่ย่านหนึ่งนะฮะย่านสาทรนราธิวาสเนาะพี่น้องเนาะมีตึกสูงใหญ่ที่บ่าวเองเคยขึ้นไป ขึ้นไป ชมภาพและก็สกายวอล์กด้านบนความสูงนะฮะสามร้อยสิบสี่เมตรพี่น้องเอ๋ยนะฮะ คือตึกนี้เลยพี่น้องเอ๋ยตึก King Power มหานครนะครับ ตึกที่มีความสูงระฟ้าตึกที่มีรูปทรงแปลกตาตึกที่มีฝรั่งต่างชาติมักขึ้นไปเบิ่งวิวเนี่ยวิวอยู่บนยอด สูงๆเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยว่าแรงสั่นไหวของแผ่นดินเฮ็ดให้ตึก โยกไปโยกมาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตึกก็ยัง คงเด่นเป็นสง่านี่แสดงให้ถึงถึง แสดงให้เห็นถึงความ ปลอดภัยและแสดงให้เห็นถึงความ คงทนแข็งแรงและมาตรฐานที่ตึกประเทศไทยสร้างเนาะพี่น้องเนาะ บาโบเองก็ถือว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวและก็เบิ่งคลิปวิดีโอบาโบตอนนี้นะได้เห็นตึก King Power มหานครล่าสุดเลยพี่น้องในวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือตึกตึก King Power มหานครครับพี่น้องครับ สูงเด่นเป็นสง่านะฮะ บอกได้เลยว่าท่านผู้ชมที่ สงสัยและเบิ่ง ติดตามข่าวเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้จะเห็นได้ว่า ตึกที่ท่านผู้ชมสงสัยและก็ ให้ความสนใจนะเป็นตึกที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยนะยังสูงเด่นเป็นสง่า คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ๋ย และนี่ก็เช่นเดียวกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะสถานีรถไฟ บี ที เอส นะฮะตอนนี้บาโบอยู่ที่สถานีรถไฟ ช่องนนทรีนะฮะพี่น้องครับเป็นสถานีรถไฟที่มีรางรถไฟลอยฟ้าขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะแต่ที่ว่าได้รับแรงสั่นสะเทือนขึ้นกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะมุมนี้เป็นตึกสูงใหญ่ และจากด้านหน้าของบาโบนะฮะด้านขวามือจะเป็นถนนสีลมนะครับตรงไปจะเป็น เส้นทางที่ ไปต่อกับถนนสุรวงศ์นะครับ ตึกพี่น้องเอ๋ยนะ จะสังเกตเห็นว่าจะมีสระน้ำพี่น้องสระน้ำด้านบนนะฮะช่วงที่มีการเกิดแผ่นดินไหวนะฮะสระน้ำที่อยู่ด้านบนจะกระเชาะลงมาเลยพี่น้องกระเชาะลงมาให้ให้เป็นที่น่าตกใจของผู้คนที่มา สังเกตนะพี่น้องสังเกตการช่วงที่มีแผ่นดินไหวเราจะเห็นผู้คนที่ออกจากตึกนะฮะเหมือนหนีตายเลยกับว่าไรเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บาวโบเองก็ที่ว่าได้มาพิสูจน์ให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะฮะความเสียหายยังบ่ทันเห็นนะฮะตึกสูงใหญ่ก็ยังเด่นคือเก่านะครับพี่น้องครับโดยเฉพาะตึกที่บาวโบจะมาพิสูจน์มื้อนี้ตั้งใจมากเลยพี่น้องครับตั้งใจมาเบิ่งและก็มา สัมผัสด้วยตาของตัวเองเลยนี่คือตึก King Power มหานคร แผ่นดินไหวนะฮะแต่ประเทศไทยเพิ่นยังคงเด่นนะฮะท่านใดที่เสพข่าวเบิ่งข่าวก็ต้องติดตามข่าวเนาะพี่น้องเนาะตึกถล่มจริงนะฮะแต่มีอยู่ตึกเดียวที่เพิ่นกำลังก่อสร้างเนาะพี่น้องอยู่ที่ย่านจตุจักรนะฮะ พ่อแม่พี่น้องฟังเล่าวอาจจะห่วงลูกห่วงหลานนะครับที่เฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนะพี่น้องครับถือได้ว่าผลกระทบนี่ก็ที่เราเห็นเลยฮะมีตึกที่ถล่มอยู่หนึ่งตึกแต่ว่าเป็นตึกที่เพิ่นกำลังก่อสร้างโดยที่บ่มีผู้คนเข้าไปท่องเที่ยวมีแต่ เจ้าหน้าที่ที่เพิ่นเหตุการณ์ก่อสร้างกับช่างเนาะที่เพิ่นดูแลและก็วิศวะนะฮะนอกนั้นบ่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปด้านในเลยนะฮะ นี่คือหนึ่งเหตุการณ์ที่บาโบเองมานำเสนอเนาะพี่น้องเนาะเอาละท่านผู้ชมครับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวบาโบจะตามไปในตึกเนาะไปเบิ่งนะครับไปสังเกตเบิ่งนะตึกที่เพิ่นกำลังสร้างใกล้จะแล้วเสร็จแล้วตอนนี้หายไปไปกับตาเลยนะอยู่ที่จตุจักรเดี๋ยวบาโบจะไปติดตามข่าวและไปถ่ายภาพให้พี่น้องในเบิ่งรับชมนะฝากติดตามคลิปวิดีโอของบาโบนะฮะท่านใดที่มักและชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาโบด้วยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้บาโบขอลาไปแล้วพี่น้องครับสำบายดีสวัสดีครับนี่คือตึก King Power มหานครนะฮะหลายๆครั้งที่บาโบเอิญซื้อพิษเนาะพี่น้องเนาะและก็มักนะฮะและก็ชื่นชมสังเกตเห็นว่ากระจกนะฮะบ่มีหลุดลงมาเลยพี่น้องเอ้ยนะยังคือเก่ายังคือเดิมนะฮะ นี่แหละคือประเทศไทยนี่แหละคือไทยแลนด์